การเผชิญท้าทายของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ไทย สินเชื่ออ่อนกำลังและดอกเบี้ยขาลงการเผชิญท้าทายของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ไทย ในไตรมาสที่ 3 ของปีเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทย ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลลงงบการเงินของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ 9 แห่งที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เซ็ตและพบว่ากลุ่มธนาคารยังสามารถประคองผลการดำเนินงานไว้ได้แต่รายได้จากธุรกิจหลัก ยังคงอ่อนแอเนื่องจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาพรวมที่ขยายตัวแบบไม่ทั่วถึงทำให้เป็นสภาพแวดล้อมที่ท้าทายการ ประคองรายได้ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ไทย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือกำไรจากเงินลงทุน และกำไรสุทธิจากเครื่องมือทางการเงินที่วัดมูลค่าด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกำไรหรือขาดทุน FVTPL ปรับเพิ่มสูงขึ้น และมีส่วนช่วยหนุนผลการดำเนินงานของธนาคารพาณิชย์หลายแห่งตลอดหลายไตรมาสที่ผ่านมา โดยล่าสุด ในไตรมาส 3 68 รายการกำไรจากเงินลงทุน และ FVTPL ขยับขึ้นไปสูงกว่า 30,000 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 22.10% ของกำไรจากการดำเนินงานก่อนหักสำรองนอกจากนี้รายได้ค่าธรรมเนียมบางรายการเช่นค่าธรรมเนียมนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ธุรกิจการจัดการกองทุนและค่าธรรมเนียมการให้บริการด้าน Wealth Management ที่ได้รับอานิสงส์จากสภาวะตลาดเงินตลาดทุน ที่เอื้ออำนวยก็มีส่วนช่วยเพิ่มแรงหนุนต่อผลการดำเนินงานด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามสินเชื่อหดตัวลงต่อเนื่อง และภาพรวมของNIMกลุ่มแบงก์ยังชะลอลง โดยยอดคงค้างสินเชื่อจากงบการเงินรวม 9 แห่งณไตรมาส 3 68 หดตัวลง 1.2% YoY เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนต่อเนื่อง จากที่หดตัว 1.7% YoY ในไตรมาส 2 68 โดยนอกจากภาพรวมสินเชื่อจะได้รับแรงกดดัน จากผลของการชำระคืนหนี้ของลูกหนี้ และการระมัดระวังความเสี่ยงด้านเครดิตในการปล่อยสินเชื่อใหม่ของสถาบันการเงินแล้ว ความต้องการเบิกใช้สินเชื่อของภาคธุรกิจ เพื่อลงทุนในระยะยาวก็ปรับตัวลดลงตามสัญญาณการฟื้นตัวล่าช้า และความไม่แน่นอนของแนวโน้มเศรษฐกิจไทย ด้วยเช่นกันทั้งนี้ผลจากสถานการณ์สินเชื่อที่อ่อนแอเมื่อรวมเข้ากับผลของการทยอยปรับลดดอกเบี้ยตั้งแต่เดือนตุลาคม 67 และการช่วยเหลือลูกหนี้ที่เข้าโครงการคุณสู้เราช่วยทำให้ผลตอบแทนจากการปล่อยสินเชื่อ Yield on Loans ปรับลดลงเร็วกว่าต้นทุนทางการเงิน Funding Cost ซึ่งสะท้อนผ่านการชะลอตัวของส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิ Net Interest Margin NIM ที่ปรับลดลงมาแล้ว 4 ไตรมาสติดต่อกัน โดย NIM ในไตรมาส 3 68 ลดลงมาอยู่ที่ระดับ 3.18% จาก 3.22%ในไตรมาสที่ 2 68 ทางด้านปัญหาคุณภาพสินเชื่อยังคงต้องการการดูแลต่อเนื่อง แม้ว่าสัดส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพ หรือ NPL ratio ตามข้อมูลลงงบการเงินรวมของธนาคารพาณิชย์ 9 แห่งขยับสูงขึ้นเพียงเล็กน้อยมาที่ 3.18% ต่อสินเชื่อรวมในไตรมาส 3 68 จากระดับ 3.16% ต่อสินเชื่อรวมในไตรมาส 2 68 แต่สินเชื่อที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของความเสี่ยงด้านเครดิต หรือ Stage 2 ratio ที่ยังคงอยู่ในระดับสูงประมาณ 7.38% ของสินเชื่อรวมในไตรมาสที่ 3 68 สะท้อนว่าคุณภาพของพอร์ตสินเชื่อยังมีความเสี่ยง ที่จะได้ลงในระยะข้างหน้า โดยเฉพาะหากแนวโน้มเศรษฐกิจ และรายได้ภาคครัวเรือน ยังไม่ฟื้นกลับมาเป็นปกติ และมีผลกระทบต่อเนื่องต่อความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้สำหรับไตรมาสสุดท้ายของปี 68 สถานการณ์ยังท้าทาย โดยจากข้อมูลลงงบการเงินรวมของธนาคารพาณิชย์ และบริษัทย่อย 9 แห่งที่มีสัญญาณอ่อนแอดังกล่าวข้างต้นสะท้อนว่าข้อมูลสถานการณ์ภาพรวมของระบบธนาคารพาณิชย์ไทย 17 แห่ง ระบบแบงก์ไทย ที่จะทยอยรายงานตามมาคงจะให้ภาพที่คล้ายคลึง งอกันและเมื่อต่อภาพไปในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 68 ศูนย์วิจัยกสิกรไทย ประเมินว่าแรงกดดัน ด้านค่าใช้จ่ายอาจเพิ่มสูงขึ้น ตามปัจจัยด้านฤดูกาลและธนาคารพาณิชย์หลายแห่งน่าจะกลับมามีแนวทางการตั้งสำรองที่ระมัดระวังเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนของสภาพแวดล้อมของเศรษฐกิจไทย ซึ่งอาจได้รับผลกระทบมากขึ้น จากการปรับขึ้นภาษีสินค้านำเข้าของสหรัฐ ซึ่งศูนย์วิจัยกสิกรไทย คาดว่าสถานการณ์ดังกล่าว จะเป็นโจทย์ที่ท้าทาย ต่อการประคองผลการดำเนินงานของระบบแบงก์ไทย โดยเฉพาะรายได้ค่าธรรมเนียมบางตัวที่ต้องพึ่งพาสภาวะที่เอื้อของตลาด การเงินรวมไปถึงรายได้จากธุรกิจหลักอย่างการปล่อยสินเชื่อ และเมื่อรวมกับผลของทิศทางดอกเบี้ยในประเทศที่มีโอกาสปรับลดลงอีกก่อนสิ้นปีอาจทำให้NIMของระบบแบงก์ไทย ชะลอลงไปอยู่ต่ำกว่าระดับ 2.72%ในไตรมาสสุดท้ายของปี 68 เทียบกับตัวเลขคาดการณ์NIMของระบบแบงก์ไทย ในไตรมาส 3 68 ที่ 2.80%และตัวเลขจริงของ NIM ในไตรมาส 2 68 ที่ในขณะเดียวกันคาดว่าอัตราส่วนค่าใช้จ่ายสำรองต่อสินเชื่อ Credit Cost ของระบบแบงก์ไทยน่าจะยังอยู่ในระดับสูงกว่าปกติ และปิดปี 68 ที่ระดับประมาณ 1.27%ใกล้เคียงกับปี 67 ซึ่งทิศทาง เหล่านี้ทำให้โจทย์หลักของแบงก์จะกลับมาเป็นเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุน ส่วนอื่นๆ เฉพาะหน้าเพื่อประคองความสามารถในการทำกำไรในช่วงดอกเบี้ยขาลงนี้สินเชื่อซบเซาดอกเบี้ยขาลงบริษัทหลักทรัพย์ ดีบีเอสวิคเคอร์ผลประกอบการ Q3 68 ดีกว่าคาดมาก ธนาคารทั้ง 7 แห่งที่ฝ่ายวะ